ทุกคนในนี้เคยร้องไห้กันใช่ไหมคะ แล้วคุณกลัวที่จะแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์แบบนั้นออกมาหรือเปล่า คุณอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน คุณอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแสดงออกถึงแต่รูปลักษณ์ภายนอก ต้องแข็งแกร่งเท่านั้นเว้ย ถึงจะชนะ ต้องแข็งแกร่งเท่านั้นเว้ย ถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วทุกคนก็เข้าใจผิดว่าการร้องไห้คือการแสดงออกถึงความอ่อนแอและน่าเวทนา วันนี้มี 3 ข้อที่จะมายกตัวอย่างและแสดงทฤษฎีว่าวิทยาศาสตร์กับการร้องไห้อ่อนแอจริงเหรอ ยกตัวอย่างแรกเลยค่ะ ผลการวิจัยออกบอกมาว่า คนที่ร้องไห้บ่อยๆ คือคนที่สามารถจัดการกับตัวเองได้ดีที่สุด เพราะเขานั้นย่อมรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และระบายมันออกมาในทางที่ถูกต้อง และทฤษฎีที่ 2 เด็กทารกที่เกิดมา ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารกหรือมนุษย์ ถูกดีไซน์และถูกออกแบบมา เพื่อปกป้องและป้องกันอันตรายต่างๆ และนั่นแหละการร้องไห้คือหนึ่งในนั้นนะคะ การร้องไห้มันเหมือนเป็นการบอกหรือขอความช่วยเหลือจากสังคมว่าฉันกำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่นะ คุณเคยเป็นไหมคะ คุณเคยร้องไห้แต่ตอนเด็กๆ คุณล้ม โอ้ร้องไห้ใหญ่เลย พ่อแม่คุณมาปลอบคุณมาเล้าโลมคุณ นั่นแหละ คือการแสดงออกเชิงจิตวิทยาที่มนุษย์สามารถเข้าใจได้และเป็นไปได้มากที่สุด และข้อต่อไปค่ะ นี้เราก็จะมายกตัวอย่างให้ดู เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายที่สุด คุณกำมือไว้สองมือแบบนี้นะคะ เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างคนที่เขาไม่ได้แสดงความรู้สึกอารมณ์แบบนั้นออกมา กับคนที่เขาที่ถูกมองว่าเป็นคนที่อ่อนแอ อย่างนี้ดีกว่า กำมือไว้นะคะ นี่คือคนที่อ่อนแอ เมื่อเขารู้สึกเหมือนมีอะไรมากระตุ้นในตัวเขาเนี่ย เขาก็จะร้องไห้มา มือก็จะแบออก เขาก็จะรู้สึกเบา และรู้สึกว่าฉันได้เอาอันนี้ออกไปแล้ว นั่นเองนะคะ และนี่คือคนที่เขายังเก็บอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นไว้อยู่ และเมื่อไหร่ที่เขาได้พบเจอปัญหาอะไรต่างๆมากมายที่กดในตัวเขา เขาก็จะเก็บมันเอาไว้เรื่อยๆ จนมันเกิดเป็นทัศนคติในเชิงลบนะคะ อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่าง สมมติว่านี่คือน้ำตาของคุณ ในน้ำตาของคุณเนี่ย จะเต็มไปด้วยโปรตีนและฮอร์โมนต่างๆ มากมายอยู่ในนั้น ซึ่งเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยออกมา นั่นแหละฮอร์โมนอันนั้นคือความเครียด คือความเศร้ามากมาย ที่ออกมาจากน้ำตาของคุณ ซึ่งหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าคุณเนี่ยได้ปล่อยน้ำหมด ออกมาหมดแล้ว ซึ่งมันคือการที่คุณระบายมันออกมา ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชาติไหน เพศสภาพแบบไหน คุณมีสิทธิ์ค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงอารมณ์แบบนั้นออกมา คือมันไม่ได้ดีแต่แค่ตัวคุณนะ มันดีทั้งสภาพจิตใจและคนรอบข้างของคุณอีกด้วยนะ คุณอย่ากลัวค่ะ ที่จะแสดงความรู้สึกอารมณ์ลึกๆในตัวคุณออกมา คุณอย่ากลัวค่ะ และจงโอบรับความรู้สึกนั้นเอาไว้